สวัสดีค่ะเจ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆทางพุ่นก็สองล้านดวงใจก็ขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นเดินขึ้นสองบ้านเด้อพี่น้อง บ้าน Duangduean Phromsamut กับอั่นดวงเดือนสี่สิบเก้า อยากนอน ขอบคุณหลายๆเด้อหกล้านดวงใจพี่น้อง ลงแล้วก็สิเฮ็ดอั่นคลิปต่ออีกซั้นดอกจั่งค่อยสิได้นอน เฮ็ดคลิปต่อไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงผู้ใดก็ขอโทษขออภัยก่อนเด้อพี่น้องเพิ่นขึ้นเอาชั่วโมงก่อนช่วงนี้ เทิงปวดหลังแรงสวัสดีค่ะหกล้านดวงใจ ทางพุ่นหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อหนึ่งล้านดวงใจพี่น้อง อุ้ยยุงมึงแหน่ เอาอีกแล้วยุงมาอีกแล้ว เบิ่งเบิ่งสิตียุงจักบาทก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อน่ะบินตอมยั่วๆอยู่ยุง โอ้ย อืม คันตีบ่ตายแล้วมันบินตอมหูอีกยามนอน โอ้ยยุงหลายแรง ยุงเข้ามา อืม กัดขาคันคันยุงก็ได้ ยุงหลายพี่น้องเอ้ย ขอบคุณเด้อพี่น้องสามล้านดวงใจ ทางพี่ก็สองล้านดวงใจทางพี่ป้าเดือนก็สิขึ้นยาวเลยเด้อพี่น้องบ้านหลังนี้ขึ้นยาวเลยเด้อ ป้าเดือนบ่ได้อันนั้นเด้ป้าเดือนขึ้นยาว ขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณทั้งห้าล้านดวงใจ เอาทางพี่ให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะเบิ่งตุ๊กตาตุ๊กตูนไป เบิ่งตุ๊กตาไป จั่งค่อยบ่ได้อันนั้น เบิ่งคนละแนว ตุ๊กตา ขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจเด้อพี่น้องเจ็ดล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ ปวดขาพี่น้องเอ้ยปวดขาแรง ปวดขาหลาย ขอบคุณห้าล้านดวงใจเด้อพี่น้อง เขาเจ้าขึ้นมาเป็นสี่ร้อยห้าร้อยเพิ่นว่าลงไลฟ์แล้วยังเหลืออยู่ห้าร้อยอยู่พะนะโอ้ยตะออนซอนให้เนาะคนเข้ามาหลายสวัสดีค่ะเจ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องโอ้ยปวดหลังแฮงขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเสียงใดดังอยู่ตึมๆอยู่เสียงใดดังเสียงเขาเจ้าอาบน้ำใดได้ดังแฮงซั้นเด้พี่น้องเสียงใดเด่นดังที่พี่น้องได้ยินเสียงใดเด่นสวัสดีค่ะเก้าล้านดวงใจว้าวใกล้ล้านดวงใจแล้วพี่น้องได้เก้าล้านดวงใจแล้วพี่น้องเอ้ยมาแต่เดียวเก้าคนขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าต้องเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตโอ้ปวดขาแฮงจักสิเอาไปทางใดนั่งติงปานลิงตลอดพี่น้องเอ้ยจักสิยกขาไปไว้ไหนปวดขาปวดหัวเข่าขอบคุณหลายๆเด้อสี่ล้านดวงใจพี่น้องปวดหัวเข่าปวดหัวเข่าอืมปวดหัวเข่าแฮงเส้นมันบิดกันนะเส้นบิดกันสวัสดีค่ะบ่าวลาวใต้ขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวลาวใต้สำบายดียายว่าซั่นว่าแวะมาติดตามให้ขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวลาวบ่าวลาวใต้ขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลัง